เทศบาลเมืองบ้านโป่ง เดิมเรียกว่าตำบลบ้านโป่ง ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ออกพระราชบัญญัติจัดตั้งตำบลบ้านโป่งขึ้น เป็นสุขาภิบาลบ้านโป่ง เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2459 ในปีพุทธศักราช 2476 ได้มีการตราพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาลขึ้น และได้มีการประกาศพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งสุขาภิบาลบ้านโป่งเป็นเทศบาลเมืองบ้านโป่ง เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2478 ดวงตราสัญลักษณ์ของเทศบาลเป็นรูปพระนารายณ์ทรงเสือ เทศบาลเมืองบ้านโป่ง เป็นเทศบาลขนาดใหญ่ มีพื้นที่ 2.91 ตารางกิโลเมตร มีหน้าที่บำบัดทุกข์ บำรุงสุขของประชาชนประมาณ 18,000 คน ประชาชนในเขตเทศบาลประกอบอาชีพค้าขาย ทั้งในรูปการขายปลีก ขายส่ง ธุรกิจห้างร้าน ร้านอาหาร และรับจ้างทั่วไป ด้วยพื้นที่ขนาดเล็กทำให้ระบบอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะด้านสาธารณูปโภคในด้านการศึกษา พื้นที่ของเทศบาลเป็นที่ตั้งสถานศึกษาจำนวน 13 แห่ง ในจำนวนนี้เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลจำนวน 4 แห่งได้แก่ โรงเรียนเทศบาล 1 ทรงพลวิทยา โรงเรียนเทศบาล 2 วัดบ้านโป่ง โรงเรียนเทศบาล 3 ประชายินดี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ด้านการรักษาพยาบาล นอกจากเทศบาลจะมีศูนย์บริการสาธารณสุขที่คอยให้บริการประชาชน พื้นที่ของเทศบาลยังเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลจำนวน 2 แห่ง ภายใต้การบริหารงานของ นายสุทิน โฆษพงษา นายกเทศมนตรี โดยมีรองนายกเทศมนตรีประกอบด้วย นางสาวนวพร โชคถาวร นายกฤษดา ประดิษฐ์กุล และนายวิโรจน์ วันกุมภา มีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีประกอบด้วย นายวัฒนา เจษฎาธิติกุล นายวิรัตน์ นิสาวัฒนานันท์ และมีเลขานุการนายกเทศมนตรี ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ หัตถกร สภาเทศบาลเมืองบ้านโป่ง นายวรเศรษฐ์ จรามรบุรพงศ์ ประธานสภาเทศบาล นายสุภกฤษ ธนภัทรชูโชค รองประธานสภาเทศบาล มีสมาชิกสภาเทศบาล 3 เขตประกอบด้วย นายธนงศักดิ์ พิทักษ์ภากร นางสาวจันเพ็ญกลัดงาม นางสุนัยนาสถาพรภูริศักดิ์ นายโสพลตันเจริญ นายลำพูนทองคง นายวิชัยอรตัน นายวีระภูสมจิต นางสาวมัทนียาโคสะพงษา นางสาวยุพาโล่สวัสดิ์กุล นางสมจิตบุญยบุรณะ นางสมรักโตอดิเทพ นายสมบัติสุขแป้น นายสิริชัยชิดเครือ นายเอกชัยริปุริทิชัย นายธนกรเลี้ยงฤทัย ในส่วนของข้าราชการประจำ นำโดยนายจุมพลทันมา รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล นางนภัสวรรณนุ่มนวล หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาววรรณีอัฏฐอนันต์ ผู้อำนวยการกองคลัง นายณรงค์แสงดิษฐ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายเสรีเสวครบุรี ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายสุชาติพิกุลขาว ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นางชนิสราบุญมี ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน นายธนิตดวงสร้อยทอง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่าง นางธนัทพรอินพิรม หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายใน และนางนันทิยาพงทอง ผู้จัดการสถานธนานุบาล แนวนโยบายการบริหารงานของคณะผู้บริหารมีดังนี้ นโยบายด้านการเมืองการบริหาร ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการใช้สิทธิเลือกตั้ง แสดงความคิดเห็นในการบริหารงานของเทศบาล เพื่อให้เกิดความสุขแก่ประชาชนโดยรวม จัดระบบการบริหารงานอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบขอข้อมูลจากศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารของทางเทศบาล ส่งเสริมการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม สนับสนุนให้มีการรวมกลุ่มของประชาชน เพื่อให้มีความคิดริเริ่มพัฒนาชุมชนของตนในรูปของคณะกรรมการชุมชน ซึ่งเป็นผู้แทนชุมชน ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรของเทศบาล ให้มีความรู้ความสามารถ สร้างเสริมประสบการณ์และทักษะในการปฏิบัติงาน นโยบายด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาความพร้อมแก่เด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้มีการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา อย่างเหมาะสมตามวัย เต็มตามศักยภาพและมาตรฐานการศึกษา และพร้อมเข้ารับการศึกษาในระดับขั้นพื้นฐานต่อไป จัดการศึกษาให้เด็กประถมวัยและเด็กภาคบังคับ ให้ได้รับการพัฒนาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษามาใช้ในการเรียนการสอน และเพิ่มสมรรถนะการแข่งขันในทุกระดับ พร้อมการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา คุณธรรม และจริยธรรม สามารถนำประสบการณ์จากการเรียนรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิต มีทักษะชีวิต รู้เท่าทันโลก เพื่อการพึ่งพาตนเอง และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีสันติสุข ส่งเสริมสนับสนุนการกีฬา นันทนาการ กิจกรรมเด็กเยาวชนและประชาชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม นอกจากนี้ นายสุทิน โฆสะพงษา นายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่ง ยังชื่นชอบงานด้านศิลปะ โดยเฉพาะการวาดภาพ ได้เคยวาดภาพให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ได้ชมถึงความสามารถ พร้อมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับการวาดภาพ เป็นการให้ความรู้ด้านศิลปะกับเด็กและเยาวชนในโรงเรียนสังกัดเทศบาล ได้เรียนรู้ศิลปะการวาดภาพสีน้ำมันเบื้องต้น และสามารถนำไปประกอบเป็นวิชาชีพในอนาคตข้างหน้าต่อไป ด้านศาสนาและวัฒนธรรม บำรุงรักษา ส่งเสริมและอนุรักษ์สถาบันศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดสังคมภูมิปัญญาแห่งการเรียนรู้ และสังคมที่เอื้ออาทรต่อกัน สืบทอดวัฒนธรรม ความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของความเป็นไทย และวิถีชีวิตของท้องถิ่น เกิดความสมานฉันท์ อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขและยั่งยืน นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน งานพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานถือเป็นเรื่องสำคัญ และมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตที่ดีของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง การปรับปรุง ซ่อมแซมสาธารณูปโภค สาธารณูปการ ถนน สะพาน ไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหาย ถนนที่เป็นหลุมบ่อ ได้รับการซ่อมแซม สิ่งต่างๆเหล่านี้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เพื่อให้การสัญจรไปมาสะดวกสบาย ถือเป็นการลดอุบัติเหตุอีกทางหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีการปรับปรุงผิวจราจรให้มีสภาพที่สมบูรณ์ด้วย นโยบายด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ยกระดับมาตรฐานการจัดการด้านสาธารณสุข โดยเน้นยุทธศาสตร์การบริการเชิงรุกในการป้องกันรักษาและส่งเสริมอนามัย สนับสนุนกองทุนหลักประกันสุขภาพ ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายระบบบริการสาธารณสุข พัฒนาและดูแลรักษาความสะอาดในเขตเทศบาล โดยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บขยะให้ทั่วถึง และจัดให้มีถังขยะเพียงพอกับปริมาณขยะอย่างเหมาะสม เฝ้าระวังรักษา บำบัดฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีสภาพดีตลอดไป นโยบายด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมอาชีพ และกระจายรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น โดยจัดอบรมให้ความรู้ด้านอาชีพให้กับประชาชนตามกลุ่มสนใจ สนับสนุนและส่งเสริมให้ชุมชนเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวโดยประชาสัมพันธ์ แนะนำร้านอาหารที่อร่อย ตลอดจนประเพณีท้องถิ่นและสถานที่ท่องเที่ยวในเขตและพื้นที่ใกล้เคียง นโยบายด้านสังคม จัดตั้งชุมชนให้ครอบคลุมพื้นที่เขตเทศบาล และร่วมกันพัฒนาให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง ให้การสงเคราะห์และสนับสนุนผู้ด้อยโอกาส หรือผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยเอดส์ รวมทั้งส่งเสริมการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และดำเนินการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจบทบาท สิทธิ และหน้าที่ของตนเอง และเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกระดับ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และกลุ่มองค์กรชุมชนอื่น ๆ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งปณิธานที่จะพัฒนาให้เทศบาลเมืองบ้านโป่ง มีความเจริญก้าวหน้า ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีส่วนร่วมในการพัฒนา ด้วยการบริหารงานอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ถือความสุจริตเป็นที่ตั้ง มุ่งมั่นในการพัฒนา สู่อนาคตที่มั่นคงยั่งยืนสืบไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน
เทศบาลก็คือเรานี่ช่วยสัมพันธ์ เทศบาลนี่จึงสำคัญ รวมประสานคอยร่วมมือ